สวัสดีค่ะ ลิงก์รับชมรายการ Inkigayo แบบสดมาแล้วนะคะทุกคน แอดมินจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะคะ คือน้อง LISA ของเราเนี่ยวันนี้จะมีขึ้นแสดงในรายการ Inkigayo ประมาณเกือบบ่าย2ตอนนี้เนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปรับชมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย แล้วก็ถ้ามีลิงก์อื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินก็จะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์แรกนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะจากภาพคือน้องของเราใส่ชุดแดงที่เปิดตัวในโปสเตอร์แรกเพื่อปักวันขึ้น stage Inkigayo ด้วยนะ ใครที่ไปหาผ้ามาจ้างตัดอะไรยังไงก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เพราะว่าในที่สุดน้องน่าจะใส่ชุดนี้ออกรายการแล้วแหละ อีกอย่างมารอลุ้นถ้วยที่ 2 ของรายการเพลงที่เกาหลีใต้ให้น้องกันนะ กับเพลง LALISA ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวดีประจำเดือนนี้ก็คือน้อง LISA ของเราเนี่ยได้อันดับหนึ่งในแบรนด์ Reputation Ranking หมวดศิลปินกลุ่มหญิงรายบุคคลประจำเดือนกันยายนนี้ด้วยก็ถือว่าปังอยู่นะคะสำหรับคนออกโซโล่ประจำเดือนนี้พอดี เพราะว่าในที่สุดน้อง LISA ของพวกเราก็สามารถขึ้นอันดับหนึ่งจนได้ ยังไงเดี๋ยวไปรอดูน้องกันในรายการ Inkigayo ดีกว่าค่ะ แล้วก็ถ้า stage จบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปนะคะ